สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเสนอ ข่าวสารงานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดนครศรีธรรมราช
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมันองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวัง
สหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเยี่ยมเยียนเกษตรกรโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน นายไพฑูรย์ชนะชู สหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางยุพินยาจาติ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง พร้อมด้วยทีมงานกลุ่มสหกรณ์เสริมสหกรณ์สอง ร่วมกับนางนิตยาไสยพร กรรมการ นางลัดดาวัลย์ศรีสัง ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรศุภนิมิตเฉลิมพระเกียรติจำกัด เข้าเยี่ยมและติดตามการดำเนินการของหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านในพื้นที่ตำบลเชียนเขา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช ชื่อนางสาวโสภิตท่องแก้ว ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปี กล่าวว่าตนเองจบจากการศึกษาปริญญาโทบริหารการจัดการ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เคยทำงานบริษัท อจิลิตี้ จำกัด กรุงเทพมหานครเป็นเวลากว่า ห้า ปี รับเงินเดือนหลายหมื่น เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลาออกจากงานเพื่อกลับไปบ้านดูแลบิดาและมารดา และปรับเปลี่ยนพื้นที่มาทำเกษตรกรแบบผสมผสานปลอดสารเคมี ซึ่งมีพื้นที่เกษตรกรอยู่ตำบลเชียนเขา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จำนวนพื้นที่ สอง ไร่ ใช้เต็มพื้นที่เพื่อเลี้ยงปลาดุก ปลานิล ปูนา เลี้ยงไก่ไข่ สี่สิบ ตัว ออกไข่ทุกๆวัน วันละ ยี่สิบ กว่าฟอง ใช้มูลไก่ทำปุ๋ยหมักชนิดต่างๆ โดยเน้นนำสิ่งที่มีรอบตัวนำมาใช้เกษตรอินทรีย์ แทนการซื้อเพื่อลดค่าใช้จ่าย ปลูกผักสวนครัวที่ครอบครัวชอบทานเป็นประจำเช่น กวางตุ้งฮ่องเต้ ผักกาดขาว ถั่วฝักยาว มะระ แตงกวา พริกขี้หนู กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทอง มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวแกง มะม่วงน้ำดอกไม้ ละมุด กระสวยมาเล ฝรั่งกิมจู ฝรั่งพันไต้หวัน หงเป่าสือ และมีสวนดอกไม้ดาวเรือง ดาวกระจาย กระดุมทอง ด้านการตลาดเบื้องต้น นำผลผลิตไว้บริโภคในครัวเรือน เหลือแล้วนำไปแลกเปลี่ยนสินค้ากับเพื่อนบ้าน ขายตลาดในชุมชน ให้หลานพาไปจำหน่ายในโรงเรียน ไว้เป็นค่าขนม นอกจากนี้ยังมีช่องทางออนไลน์ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ บ้านสวนเด็กนอกท่อง เกษตรผสมผสาน Integrated Farming และมุมจำหน่ายสินค้าสมาชิกสหกรณ์การเกษตรศุภนิมิตเฉลิมพระเกียรติจำกัด อุปสรรคที่จะต้องฝ่าฟันไปให้ได้คือ พื้นที่เป็นพื้นลุ่มน้ำ น้ำท่วมทุกปี ต้องเพิ่มช่องทางการตลาดที่ยั่งยืน และการเพิ่มพูนความรู้ด้านการการเกษตรแนวใหม่ เพื่อสร้างมาตรฐานผลผลิต ประสานเครือข่ายเกษตรกร ใช้ตลาดนำการผลิต ในอนาคตคิดจะทำการเกษตรแบบผสมผสานปลอดสารเคมีอย่างต่อเนื่อง ยั่งยืน ขายกิ่งพันธุ์ และสมัครเข้าเป็นสมาชิกของสหกรณ์เพื่อให้มีสวัสดิการ การออม เพิ่มช่องทางการตลาด ทำให้สามารถสร้างรายได้ รายวัน รายเดือน และรายปีตามหลักการสหกรณ์ต่อไป